กรณีการเสียชีวิตของคุณประคองชูจันทร์นะคะที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่ถนนบรรทัดทองเมื่อวานนี้ล่าสุดทางโรงพยาบาลรามาธิบดีนั้นได้แถลงว่าช่วงกลางดึกที่ผ่านมาคุณประคองชูจันทร์นั้นเสียชีวิตลงแล้วขณะที่ยอดผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้รวมทั้งสิ้นสามสิบแปดรายนะคะ โดยคุณประคองชูจันทร์อายุ สี่สิบหก ปีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ย่านบรรทัดทองเมื่อบ่ายวานนี้เสียชีวิตลงเมื่อเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีโดยโรงพยาบาลรามาธิบดีแจ้งว่ามีอาการสาหัสจากการถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่หน้าอกซ้ายทำให้เส้นเลือดแดงใหญ่ในช่องอกและปอดฉีกขาดเสียเลือดมากมีภาวะแทรกซ้อนจากไตวายเฉียบพลันประกอบกับภาวะกรดในเลือดและระบบโลหิตล้มเหลวจึงเสียชีวิต ด้านนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้สรุปสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดจากการชุมนุมว่าหลังจากวานนี้ในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกามีเหตุระเบิดที่ถนนบรรทัดทองทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บมากถึง สามสิบแปด รายโดยเป็นชาย ยี่สิบเก้า รายและเป็นหญิง เก้า รายซึ่งยังคงนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ห้า รายโรงพยาบาลหัวเฉียว สี่ รายโรงพยาบาลกลาง สอง รายขณะที่ยังมีผู้บาดเจ็บที่รอเฝ้าสังเกตอาการที่โรงพยาบาลจุฬา เก้า รายโดยมีผู้เสียชีวิต หนึ่ง รายรวมผู้บาดเจ็บจากการชุมนุมนะคะนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาจนถึงวันนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม สองร้อยสามสิบห้า รายนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล ยี่สิบสาม รายและเสียชีวิตรวม สี่ ราย ส่วนสถานการณ์การเตรียมพร้อมรับมือเหตุการณ์ที่มีเขาว่าอาจจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นวันนี้จะมีทีมแพทย์หน่วยกู้ชีพชั้นสูงจากจังหวัดสิงห์บุรี สระบุรี อุดรธานี และจังหวัดระนอง ทำงานร่วมกับทีมแพทย์กู้ชีพชั้นสูงจากโรงพยาบาลรามาธิบดีและราชวิถี รวมตอนนี้จะมีทีมแพทย์เพิ่มเป็น สิบ ทีม กระจายในทุกพื้นที่ที่มีการชุมนุม เพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ